พยัคฆราช ซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่2ตอน เข้าเมืองไค หยวน สำนักเหลียวตงตูซือ ขึ้นตรงกับสำนักบัญชาการชานตงตูจื้อหุยซือเท่ากับเป็นเขตทหารขนาดใหญ่ทางใต้จรดด่านลี่ซุนโคทางเหนือถึงเมืองไคหยวนทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำหยาลู่เจียงทิศตะวันตกสิ้นสุดที่ด่านซานไห่กวนเท่ากับพื้นที่ส่วนใหญ่ของมณฑลเหลียวหนิงในตอนหลังเฝ้ามองเขตชิงโจฉีโจชะเง้อดูภูเขาสงซานกับทะเลทรายเคอร์ปี้ควบคุมชาวนีเจินเผ่าไฮซีสกัดกั้นมองโกกับโชซอนจับตาแคว้นนูเออการทางเหนือคล้ายมือขนาดใหญ่ข้างหนึ่งทำการปกป้องพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือของต้าหมิงปีที่ 40 ในรัชกาลหงอู่ หลังจากที่ผิงจางหลิวอี้แห่งมองโกยอมสวามิภักดิ์ต่อต้าหมิงค่อยถูกผนวกเข้าเป็นพื้นที่ของต้าหมิงเมืองไคหยวนจัดตั้งฐานที่มั่นซันว่านเว่ยกับเหลียวไห่เว่ยสองแห่งซึ่งทั่วทั้งประเทศไม่มีระบบเช่นนี้ฐานที่มั่นทั้งสองแห่งก็มีกำลังพลมากกว่าฐานที่มั่นอื่นฐานที่มั่นทั่วไปมีกำลังพลราว 5,600 คนมีนายทหารยศเชียนฮู้5นายแต่นายทหารยศเชียนฮู้ประจำฐานที่มั่นซันว่านเว่ยมีถึง8นายแสดงว่าราชสำนักให้ความสำคัญกับที่นี้เป็นพิเศษซึ่งความจริงทหารประจำการในที่นี้ไม่ได้มีเพียงฐานที่มั่น2แห่งยังมีฐานที่มั่นไคหยวนจงฮู้เว่ยใช้เป็นกองกำลังอารักขาเจ้าหานอ๋องทั้งก่อสร้างวังเจ้าหานอ๋องไว้รอรับเจ้าหานอ๋องแต่เจ้าหานอ๋องตำหนิว่าที่นี้แร้นแค้นอ้างปัญหาสุขภาพไม่ยอมเดินทางมานอกจากนี้เมืองไคหยวนยังมีหน่วยไคหยวนปิงปี้เต้าดูแลด้านยุทโธปกรณ์ของเมืองไคหยวนเมืองจงจุ้ย เมืองฟ่านเหอเมืองอี้ลู่เมืองผู่เหอเมืองชิงหวินและเมืองเจิ้นซีกล่าวได้ว่ามีหน่วยงานมากมายไม่ขึ้นตรงต่อกันสภาพทางทหารซับซ้อนยิ่ง กำลังทหารที่ประจำอยู่ในเมืองไคหยวนประกอบด้วยฐานที่มั่นไคหยวนจงหูเว่ยกับหน่วยไคหยวนปิงปี้เต้าส่วนที่ทำการฐานที่มั่นซันว่านเว่ยอยู่ทางมุมตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองไคหยวนโดยสร้างเมืองเหนือดินหลังหนึ่งส่วนฐานที่มั่นเหลียวไห่เว่ยตั้งอยู่ในเมืองหลอเฉิงซึ่งอยู่ห่างไปไม่ไกลถือเป็นเมืองบริวารของเมืองไคหยวนสองแห่งลักษณะเป็นรูปมุมแหลม เสี่ยสินพอมาถึงเมืองไคหยวน เจ้าหน้าที่ทางการในเมืองไคหยวน ย่อมต้องมาต้อนรับ เมืองไคหยวนตอนนี้มีประชากร 3,000 กว่าหลังคาเรือน จำนวน 10,000 กว่าคน ชาวฮั่นในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวของไพร่พล ส่วนน้อยเป็นผู้ต้องหาที่ถูกเนรเทศมายังชายแดน นอกจากนั้นเป็นชาวนีเจินกับชาวมองโกที่ยอมอ่อนน้อม พวกมันส่วนใหญ่ไม่พำนักอยู่ในเมือง หากตั้งหมู่บ้านอยู่ระแวกใกล้เคียง เพื่อสะดวกกับการเลี้ยงสัตว์ แต่หากคิดค้าขายต้องเดินทางเข้าเมือง ดังนั้นเมืองน้อยนี้ถือว่าคลึกคลื้นไม่น้อย แม่ทัพนายกองในเมืองไคหยวนออกจากเมือง10 ลี้ ไปรอต้อนรับเสี่ยสิน นอกเมืองตะวันตกของเมืองไคหยวน เป็นเมืองหลอเฉิง เมืองหลอเฉิงเป็นเมืองบริวารของเมืองไคหยวน ขณะเดียวกันก็เป็นเมืองเก่าของเมืองไคหยวน นี่เป็นเมืองเหนือดินที่มีความกว้าง 400 กว่าวา ยาว 500 กว่าวา เป็นเหตุให้ราชวงศ์เหลียวใช้ตั้งทัพเตรียมบุกตีแคว้นป๋อไห่ ผ่านราชวงศ์เหลียว จิน มองโก ต้าหมิง รวม4ราชวงศ์ เมืองทั้งหลังสร้างจากเบ้าดิน กำแพงสูง3 วา 5 เชีย มีประตูเมือง4บาน ด้านตะวันออกเรียกว่าประตูหยางเหอ ตะวันตกเรียกว่าประตูชิ่งเหวิน ทิศเหนือเรียกว่าประตูอันเอียน ทิศใต้เรียกว่าประตูอิงเอิน บนกำแพงสร้างหออยู่ทั้ง4มุม นอกเมืองขุดคูน้ำล้อมรอบ ใจกลางเมืองสร้างหอกลองระฆังหลังหนึ่ง ประตูเมืองอิงเอินด้านทิศใต้อยู่ติดกับถนนใหญ่ เหนือประตูเมืองถูกลมโชยฝนสาดซัดจนเว้าลงไป ทหารเก่าที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง สวมชุดหนังแพะเก่าขาดผู้หนึ่ง นอนขดกายอยู่ภายใน กำลังจับตัวหมัดตามเสื้อผ้า พอจับได้ตัวหนึ่งก็บี้จนตาย ส่งเข้าปากรับประทาน แว่วเสียงผู้คนสนทนากันดังว่า กัวกงแหย่มาแล้ว เป็นขบวนที่ภูมิฐานนัก ฟังว่ากัวกงแหย่ท่านนี้กับฟาบาทล้วนตบแต่งธิดาของฉีตาตาเจียงจวินเป็นภรรยา ถือเป็นคู่เขยกัน อย่างนั้นถือเป็นเชื้อพระวงศ์แล้ว ในชีวิตเราไม่เคยพบเห็นขุนนางใหญ่เช่นนี้มาก่อน ทหารเก่าที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงนั้นพลันเงยหน้าขึ้นถามขึ้นว่า กัวกงแหย่เป็นกัวกงแหย่ท่านใดพลทหารรักษาเมืองผู้หนึ่งกล่าวขึ้นว่า ย่อมเป็นฝูกัวกงว่านโถเอ๋อเท่าแซ่ว่าน เคยได้ยินมาหรือไม่ กล้ามเนื้อใบหน้าทหารเท่านั้นสั่นกระตุกคราหนึ่งพึมพำไปว่า ฝูกัวกง หยางสุยพลทหารที่รักษาเมืองรีบกล่าวไปว่าว่านโถเอ๋อส่งเสียงเบากว่านี้นามของกัวกงแหย่ไหนเลยอนุญาตพวกเราเรียกหาได้ฟังว่าก่อนหน้านี้ท่านเป็นนักศึกษาฉะไหนไม่ล่วงรู้กฎเกณฑ์ด้วยทหารเก่านั้นยิ้มอย่างหดหู่ก้มศีรษะลงจับตัวหมัดสืบต่อ พลทหารที่ด้านข้างยืนบนกำแพงเมืองชี้ชวนให้ชมดูทัพใหญ่ของราชสำนักด้วยความลิงโลดยินดี มันกระทั่งหนังตายังไม่เหลือบขึ้น ทหารเก่านายนี้แซ่ว่านเรียกว่าว่านซื่ออุ้ย มันไม่เพียงเป็นนักศึกษายังเป็นบัณฑิตจิ้นซื่อ ในปีที่ 23 รัชกาลหงอู่ ตอนแรกเป็นผู้ช่วยนายอำเภอซิ่งหัวมณฑลฮกเกี้ยนจวบจนไต่เต้าขึ้นเป็นจือฟู เมืองฟูโจเนื่องจากฟูกัวกงหยางซุยได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการใหญ่5มณฑลปราบโจรวอโค จึงกล่าวโทษฟูกัวกงใช้ทันรุนแรง กับถูกยงเล่อฮ่องเต้ปลดออกจากตำแหน่งเนรเทศมันมายังแดนเหลียวตงเป็นทหารประจำประตูเมืองหลอเฉิงด้านทิศใต้มันมีสภาพเช่นทุกวันนี้ล้วนสืบเนื่องจากฝูกัวกงผู้นี้ แม้กระทั่งความคิดคุมแค้นยังไม่มีทั้งสองฝ่ายความจริงมีตำแหน่งที่แตกต่างยามนี้ยิ่งต่างกันดุจฟ้ากับดิน เสี่ยสินเดินทางถึงเมืองไคหยวน ได้รับการเลี้ยงต้อนรับจากแม่ทัพในกองประจำฐานที่มั่นเมืองไคหยวนกับหน่วยปิงปี้เต้าด้านสุราอาหารแม้ไม่เทียบเท่าในด่านแต่นำแม่ไก่ตุ๋นโสมคนน้ำแกงเฟยหลงเห็ดโหโถกูตลอดจนอาหารป่านอกด่าน ล้วนตุ๋นด้วยหม้อใหญ่ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งคราครั้งนี้เสี่ยสินไม่ออกคำสั่งห้ามดื่มสุรา ผู้เย่าและแขกเรือดื่มกินอย่างเต็มที่วันที่สองอาทิตย์ลอยสูงขึ้นเสี่ยสินค่อยตื่นนอนหลังจากล้างหน้าล้างตารับประทานอาหารเช้าเสร็จสิ้นก็ไปยังที่ทำการชั่วคราวของจงตู เรียกตัวเหล่าแม่ทัพในกองประจำฐานที่มั่นท้องถิ่นเข้าพบสอบถามถึงสภาพของเมืองไคหยวนจวบกระทั่งยามเที่ยงเหล่าแม่ทัพแยกย้ายออกไปเสี่ยสินก็รับประทานอาหารเที่ยงกับขุนนางอุ้ยซื่อเส้นทางเหลียวตงนามเศร้าเหวินฟงซึ่งร่วมทางมากับมันเศร้าอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่เศร้าอดกล่าวไม่ได้ว่าผู้น้อยทราบว่าใต้เท้าจงตูได้รับราชโองการให้มาตรวจราชการแดนเหลียวตงมีภารกิจรัดตัว แต่ว่า คดีของเซินยงได้รับความสนใจจากฐานที่มั่นทุกแห่ง ยิ่งเป็นความสนใจของทหารพลเรือนเมืองไคหยวน เรื่องนี้สมควรมีบทสรุปแต่เนิ่นๆไม่เช่นนั้นมวลชนจะเกิดปฏิกิริยากลายเป็นเพศภัยร้ายแรงควรทราบว่าชาวบ้านนอกด่านยังไม่สวามิภักดิ์จนหมดสิ้นหากพวกมันมีใจออกห่างอาจถูกชนเผ่าตาต้าฉกฉวยได้ผู้ที่ฟ้องร้องเซินยงเป็นเซ้าวี่ซื่อเซ้าวี่ซื่อ ต่างกับเทอม่อเออเทอม่อเออเป็นหัวหน้าชนเผ่า ได้รับการสนับสนุนจากชนเผ่าขึ้นเป็นแม่ทัพบู ต่อให้มีข้อบาดหมางกับผู้บังคับบัญชาผู้อื่นก็ไม่อาจทำอย่างไรมันแต่เซ้าวี่ซื่ออยู่ที่แดนเหลียวตงปราศจากพวกพ้องวันใดที่เซินยงหวนกลับมาใหม่มันต้องตายแน่นอนเห็นเสี่ยสินปล่อยตัวตามสบายไม่ใส่ใจคดีเซินยงย่อมร้อนอกร้อนใจเสี่ยสินเห็นมันหวั่นวิตกจึงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเซ้าวี่ซื่อวางใจเราขอบอกกล่าวกับท่านตามตรงกล่าวพลางก็ลดซุ้มเสียงเบาลงพร้อมกับโน้มตัวออกไปเนื่องเพราะทั้งสองยึดครองโต๊ะสี่เหลี่ยมคนละตัวรับประทานอาหารคนละโต๊ะจึงอยู่ห่างไกลอยู่บ้างนับตั้งแต่ราชวงศ์ซองและราชวงศ์โจเป็นต้นมาชาวฮั่นก็รับประทานอาหารคนละโต๊ะแม้แต่สามีภรรยาก็ไม่มีข้อยกเว้นเมื่อต้นราชวงศ์ซองมีภาพวาดหานสี่ใจจัดงานเลี้ยงกลางคืนก็เป็นคนหนึ่งนั่งโต๊ะตัวหนึ่ง ครั้นมาถึงราชวงศ์หมิงค่อยเป็นสองคนรับประทานโต๊ะเดียวกันแต่จัดสุราอาหารแยกจากกันหากเป็นสหายรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกันจะนั่งสี่คนหากว่ามากกว่านี้ถือว่าเสียมารยาท แต่ว่านิสัยอันดีของชาวจีนสุดท้ายแพร่หลายออกสู่ภายนอกตัวเองกลับละทิ้งตอนนี้ทางอัวโจหรือยุโรปนิยมรับประทานอาหารแยกกัน ก่อนนี้หาเป็นเช่นนั้นไม่ ชาวฝ่ากัวหรือฝรั่งเศสดื่มน้ำแกงจะนั่งล้อมภาชนะขนาดใหญ่คนหนึ่งยกขึ้นดื่มอึกหนึ่งพอดื่มเสร็จก็วางลงคนถัดไปค่อยยกขึ้นดื่มกระทั่งช้อนกลางยังไม่มีครั้นถึงปลายราชวงศ์มองโกต้นราชวงศ์หมิง ธรรมเนียมแยกกันรับประทานอาหารค่อยแพร่หลายไปถึงโอโจดังนั้นคนโอโจลอกเลียนแบบส่วนชาวฮั่นพอเข้าสู่ราชวงศ์แมนจูสังคมระดับสูงเป็นชาวแมนจู ชาวแมนจูสืบทอดธรรมเนียมทุ่งหญ้าจึงจัดระบบการรับประทานร่วมกัน ระบบแยกกันรับประทานถูกหลงลืมไป ตอนนี้ยังเป็นต้นราชวงศ์หมิงเสี่ยสินก็มีบรรดาศักดิ์เป็นกัวกง จึงต้องแยกกันรับประทาน เสี่ยสินโน้มตัวเข้าใกล้เส้าอี้ซื่อกล่าวเบาๆว่า เส้าอี้ซื่อวางใจเซินยงต้องตายแน่นอน เส้าอี้ซื่องงงันวูบจึงกล่าวไต่เท้าจงตูหมายความว่าเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ความคิดของเรา หากเป็นพระประสงค์ของฝ่าบาท เซินยงรักตัวกลัวตายไม่กล้าต่อกรกับข้าศึก จึงมีราชโองการลับให้ประหารชีวิต ทั้งมีคำสั่งถึงชายแดนทุกแห่ง หากประพฤติดุจเดียวกันจะถูกลงโทษเช่นเซินยงตอนนี้เราไว้ชีวิตมันเพียงต้องการดูว่าใต้ปลักน้ำนี้ซุกซ่อนอันใดเข้าใจหรือไม่เศร้าอุ้ยซื่อทั้งแตกตื่นทั้งยินดีกล่าวขึ้นว่าผู้น้อยเข้าใจแล้วเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นก็รับประทานอย่างวางใจหลังอาหารพักผ่อนเล็กน้อยเราท่านจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าเมืองไปเดินดูฝ่าบาทเมื่อมอบหมายให้เรามาย่อมไม่เพียงประหารชีวิตเซินยงแล้วกลับนครหลวงแดนเหลียวตงมีความสำคัญต่อต้าหมิงเราหากไม่อาจหยั่งเท้าอย่างมั่นคงจะกระทบถึงฐานรากของต้าหมิงเราเมื่อมาแล้วสมควรกระทำการใดบ้างเส้าอี้ซื่อความจริงรับประทานอาหารโดยไร้รสชาติพอได้ยินเสี่ยสินกล่าวเช่นนี้ค่อยวางใจอย่างเต็มที่ มันเป็นขุนนางอุ้ยซื่อทำหน้าที่ตรวจสอบมีความรู้ด้านการปกครองบทลงโทษการรักษาความสงบเรียบร้อยการกสิกรรมหม่อนไหมระบบชลประทานและธรรมเนียมประเพณีต่างๆยามนี้พอคลายใจลงสมองก็โปร่งโล่งเสี่ยสินถามไทยอันใดล้วนตอบอย่างละเอียดครบถ้วน หลังจากพักผ่อนนอนกลางวันเส้าอุ้ยซื่อก็ติดตามเสี่ยสินออกท่องเที่ยวมันเปลี่ยนเป็นสวมชุดยาวสีเขียวอ่อนเมืองไคหยวนมีคนแต่งเครื่องแบบทหารและแต่งกายเช่นชนเผ่าหูมากกว่าชาวฮั่นส่วนใหญ่เป็นครอบครัวของทหารหรือนักโทษที่ถูกเนรเทศดังนั้นสวมเสื้อแขนสั้นเพียงเสื้อผ้าชุดนี้แสดงว่าพวกมันมีศักดิ์ฐานะผิดแผกแตกต่างแต่ก็ไม่เอิกกระเริกเกินไปเสี่ยสินก็เลียนแบบตามสวมชุดลำลองที่หลวมสบายทั้งสองพอออกจากที่พักก็พบกับชูเซียงแห่งหน่วยปิงปี้เต้ากับติงอี้แห่งฐานที่มั่นติ้งเหลียวจงเว่ยชูปิงปี้ทหารยศปิงปี้แซ่ชูมีอายุ50เศษรูปร่างไม่สูงนักท่าทางสุขุมหนักแน่นส่วนติงตูซือผู้บัญชาการแซ่ติงแห่งฐานที่มั่นติ้งเหลียวจงเว่ยมีอายุ 27-28 ปีมันอายุยังเยาว์ก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการไม่ต้องถามก็ทราบว่าญาติอาวุโสของมันเป็นแม่ทัพในกองช่วงแรกตั้งประเทศต้าหมิงมันมีรูปกายกำยำใบหน้าสี่เหลี่ยม คิ้วเรียวตาโปนโตแม้ไม่จัดว่าหล่อเหลาแต่ก็องอาจไม่น้อยมันฟังว่าใต้เท้าจงตูคิดออกไปเดินเล่นทั้งสองก็ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าติดตามเสี่ยสินออกไปเดินถนนองครักษ์ของเสี่ยสินก็ได้รับคำสั่งล้วนแต่งกายชุดลำลองกระจายกำลังออกทำหน้าที่อารักขาเป็นการลับ ไคหยวนเป็นเมืองสำคัญทางทหารทั้งในและนอกเมืองประจำการด้วยทหารจำนวนมาก ยังมีส่วนหนึ่งแยกย้ายประจำที่ตั้งต้าหลอเฉิงกับเสี่ยวหลอเฉิงและซันว่านเฉิงส่วนชาวเมืองมีไม่มากนักตามท้องถนนจึงมีผู้คนบางตาภายในเมืองมีร้านรวงน้อยนอกจากร้านข้าวสารร้านค้าเกลือน้ำมันร้านเสื้อผ้าเครื่องหนังแล้วก็ไม่มีร้านรวงอย่างอื่นยิ่งไม่พบเห็นเหลาสุราร้านน้ำชาเสี่ยสินชมดูจนสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าเฮ้ย ตลอดรายทางไม่ใคร่พบเห็นหมู่บ้านตัวเมืองรวมทั้งที่จุดไฟแจ้งข่าวการศึกและจุดเปลี่ยนม้าพาหนะคิดไม่ถึงเมืองไคหยวนก็เปี่ยวร้างถึงเพียงนี้เศร้าอุ้ยซื่อกล่าวขึ้นว่าผู้บัญชาการแดนเหลียวตงทุกรุ่นล้วนเร่งรัดให้เพิ่มที่จุดไฟและจุดเปลี่ยนม้า หลายปีมานี้มีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นไม่น้อยแต่สำหรับพื้นที่อันกว้างขวางเช่นแดนเหลียวตงยังมีจำนวนน้อยจนน่าเวทนาความนี้ย่อมมีความลำบากใจเสี่ยสินเหลียวหน้าไปกล่าวว่าเป็นไรเงินทองที่จัดสรรให้ไม่เพียงพอหรือติงตูซือผู้บัญชาการแซ่ติงกล่าวเสริมขึ้นว่า สาเหตุหลักไม่ใช่เงินทองไม่เพียงพอ กล่าวถึงที่สุดนอกด่านมีคนน้อยเกินไปนับตั้งแต่นี้ถึงเมืองเป่ยผิงพื้นที่รกร้างปลอดร่องรอยผู้คนหลังจากก่อสร้างที่จุดไฟและจุดเปลี่ยนม้าย่อมต้องจัดผู้คนเฝ้ารักษาแต่ละแวกใกล้เคียงยังไม่มีหมู่บ้านตัวเมืองกระทั่งเสบียงอาหารก็ขาดพร่องดังนั้นไม่ว่าที่จุดไฟก็ดีที่จุดเปลี่ยนม้าก็ดีล้วนถูกจำกัดไว้ ชูปิงปี้ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าตอนนี้สภาพยังดีกว่าการก่อนการก่อนยังเปลี่ยวร้างกว่าตอนนี้ฟังว่าฐานที่มั่นจินโจเว่ยครึกครื้นยิ่งยังครึกครื้นกว่าที่นี้อีกฐานที่มั่นจินโจเว่ยความจริงเฝ้าท้องทะเล คอยต่อกรกับโจรสลัดหลังจากที่ราชสำนักเปลี่ยนเป็นใช้เส้นทางทางทะเลขนส่งเสบียงลำเรือจะจอดเทียบที่ฐานที่มั่นจินโจเว่ยดังนั้นฐานที่มั่นจินโจเว่ยสร้างท่าเรือแห่งหนึ่งใช้ขนถ่ายเสบียงลงจากเรือจากนั้นจัดรถบรรทุกมาตามทางบกถึงที่นี้ตอนนี้ที่ละแวกท่าเรือมีร้านม้าลาปลูกสร้างที่อยู่อาศัย พวกมันว่าจ้างชายฉกรรจ์เผ่าต่างๆขนถ่ายเสบียงพนักงานประจำเรือขนส่งพอขึ้นฝั่งก็ต้องดื่มกินและเที่ยวเตร่หาความสุขเพราะเหตุนี้มีร้านสุราบ่อนพนันซ่องนางโลมผุดขึ้นหญิงสาวทั้งหลายก็ต้องการแพร่พันธุ์ตลอดจนแป้งฝุ่นชาติแต้มจึงมีพ่อค้าจัดหามา รวมทั้งโรงเตี๊ยมที่พักและบ้านอยู่อาศัยทยอยเพิ่มขึ้นเพียงระยะเวลาอันสั้นพื้นที่อันเปลี่ยวร้างก็เป็นเมืองเล็กๆที่เจริญรุ่งเรืองพร้อมกับรถราทางบกเพิ่มขึ้นจากเขตจินโจถึงฟูโจโกโจก็ต้องเร่งรัดให้จัดสร้างที่จุดไฟและจุดเปลี่ยนม้าฐานที่มั่นต่างๆจะก่อสร้างเพิ่มขึ้นเองเส้าอุ้ยซื่อกล่าวอย่างเหยียดหยามว่า ฟังว่าเรือขนถ่ายสินค้าพอเทียบท่ามักกลับไปด้วยเรือเปล่าจึงมีการจัดซื้อสินค้าทางเหนือไม่ว่าหนังเตียวและโสมคนกลับไปทำกำไรให้กับครอบครัวของนายทหารประจำฐานที่มั่นต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยของทรัพย์สินไม่ให้โจรสลัดปล้นชิงไปเหล่าแม่ทัพประจำฐานที่มั่นต่างๆล้วนออกแรงอย่างแข็งขันชูปิงปี้รับฟังจนขมวดคิ้วกลัวว่าคำพูดของเส้าอุ้ยซื่อจะสะกิดความสนใจของเสี่ยสินกลายเป็นการตัดเส้นทางทรัพย์สินของผู้อื่นจึงลอบหัวร่อกลบเกลื่อนกล่าวขึ้นว่า คำเล่าลือไม่พึงเชื่อถือล้วนไม่พึงเชื่อถือ เสี่ยสินรับฟังจนฉุกใจคิดคล้ายไขว่คว้าได้อันใดแต่ยังไม่ทันครุ่นคิดใคร่ครวญที่เบื้องหน้าปรากฏบนพื้นที่กว้างขวางแถบหนึ่งที่ข้างทางก็ปราศจากสิ่งปลูกสร้างอันใดแต่ปรากฏผู้คนและม้าล่อวัวแพะไม่น้อยแว่วเสียงร้องของสัตว์เลี้ยงผู้คนก็ร่ำร้องด้วยเสียงอันดังคึกคักครึกครื้นไม่น้อยเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นต้องถามขึ้นว่า นี่เป็นสถานที่อันใดกลับครึกครื้นยิ่งชูปิงปี้ฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่เป็นที่ซึ่งชาวนีเจินกับมองโกในที่นี้นำวัวและแพะมาแลกเปลี่ยนกับสินค้าจำพวกหม้อเหล็กเกลืออาหารและแพรพันธุ์ของชาวฮั่นชนชาติหูเหล่านี้หยาบกร้านยิ่งไต่เท้าจงตูไม่ต้องสนใจพวกมันขอเชิญทางด้าน นี้